วังคู่บ้าน
ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ
แดนธรรมะทะเลงาม
หลายคนก็คงจะนึกภาพ ทุ่งนากว้างๆ มีต้นตาลหลายๆ ต้น มีขนมไทยที่อร่อย มีความพิเศษ มีความพิถีพิถันในการทำ วันนี้ผมจะนำทุกคนไปรู้จักกับหมู่บ้านหนึ่ง ที่เรียกกันว่าดินแดนขนมหวาน หมู่บ้านขนมหวานแห่งนี้ตั้งอยู่ตำบลนาพันสาม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เป็นหมู่บ้านที่ผู้คนส่วนใหญ่ทำอาชีพทำขนมหวาน ทั้งหม้อแกง ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน และอื่นๆ อีกมากมาย ความพิเศษของที่นี่คือราคาถูก สด อร่อย เป็นแหล่งขายส่งและเป็นแหล่งผลิตใหญ่ในการส่งออกไปทั่วประเทศไทย บรรยากาศโดยรวมของหมู่บ้านปลอดโปร่ง หันไปทางไหนก็เจอลำคลอง ทุ่งนา ต้นตาล เรียงรายสบายตาไปทุกทิศ อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาลองของดีของที่นี่ ทั้งสถานที่สำคัญ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และขนมหวานที่ดีที่สุด เพราะขั้นตอนการทำขนมทุกอย่างพิถีพิถันและเต็มไปด้วยความสุข รสชาติของขนมหวานที่ออกมาจึงอร่อยเป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมครัวขนมหวานหม้อแกงนายเหน่งเพชรบุรี ซึ่งนอกจากจะมีขนมหม้อแกงที่เป็น signature ของทางร้านแล้ว ทางร้านยังมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุน อาลัววุ้นกรอบอีกด้วย รับรองเลยค่ะว่ามาร้านนี้ ครบจบที่เดียวเลย ทั้งงานบุญงานบวชขนมของทางร้านก็ส่งทั่วประเทศ คืนเดียวถึงเลย สั่งวันนี้พรุ่งนี้เช้ารับของได้เลยค่ะ และไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะทางร้านทำขนมสดใหม่ทุกวัน ในส่วนของราคาขนมนั้นก็ไม่แพง อย่างขนมหม้อแกง ราคาขายต่อกล่องอยู่ที่ 15-25 บาทเท่านั้น ร้านนี้ทำขนมต่อกันมาที่ขายขนมอยู่ก่อนแล้ว 20-30 ปีกันเลยทีเดียว พวกเราเยาวชนเมืองเพชร โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี รับประกันความอร่อยเลยค่ะ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยกินและเห็นการทำฝอยทองสดๆ ใหม่ๆ ที่ร้านเป็นครั้งแรก วันนี้เราอยู่กันที่ร้านฝอยทองป้าสายหยุด ตั้งอยู่ที่นาพันสามจังหวัดเพชรบุรี ร้านนี้ทำกันมาถึง 30 ปีตั้งแต่รุ่นคุณยาย โดยมีจุดเด่นคือการที่เส้นฝอยทองจะนิ่มไม่ขาด เพราะใช้ไข่เป็ดที่สดใหม่ทุกวันจากฟาร์มในชุมชน ไม่เหม็นคาว ไม่แต่งกลิ่น ขั้นตอนการทำฝอยทองก็ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่ผสมไข่เป็ดทั้งไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากัน จากนั้นนำไปใส่เครื่องโรยที่มีน้ำเชื่อมอยู่ด้านล่างกระทะ แล้วนำฝอยทองที่ได้ไปตากเป็นแพเพื่อให้น้ำเชื่อมไหลออกมา สิ่งสำคัญของการทำขนมให้อร่อยและแตกต่างนั้น คือความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัตถุดิบ และการทำซึ่งต้องเป็นของที่สดใหม่และได้คุณภาพ ทางร้านรับทำเป็นออเดอร์ขายกิโลละ 120 บาทเท่านั้น หากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0840705719 หรือทางเพจ Facebook ฝอยทองป้าสายหยุด คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาชมร้านขนมนางเล็ดเพชรนภกรจังหวัดเพชรบุรี หรือที่หลายๆ คนอาจรู้จักขนมนางเล็ดในชื่อข้าวพองนั่นเอง จุดเด่นของร้านนี้คือการใช้น้ำตาลมะพร้าว 100%เคี่ยวด้วยไฟอ่อน เพื่อไม่ให้น้ำตาลแข็งจนเกินไประหว่างโรยหน้าขนม และตัวขนมเองนั้นก็ทำมาจากข้าวที่นำไปตากแดดและทอดจนกรอบอร่อยทุกวัน อีกหนึ่งจุดเด่นเลยคือการโรยน้ำตาลบนหน้าขนม จะโรยเป็นเส้นเพื่อให้น้ำตาลทั่วทั้งแผ่น กัดไปตรงไหนก็เจอแต่น้ำตาลอร่อยทุกคำเลย หากใครสนใจมาลองชิมขนมนางเล็ดหรือข้าวพองแบบสดใหม่ทุกวัน แนะนำเลยค่ะ ร้านขนมนางเล็ดเพชรนภกร
ทุกคนไปทำความรู้จักกับขนมหวานเก่าแก่ของดีเมืองเพชรบุรีกันครับ วันนี้เราเดินทางมาที่บ้านช่างจำลองศรีอำพันธ์อยู่หมู่ 3 ตำบลนาปันสาม จังหวัดเพชรบุรี ขนมหวานที่นี่ก็คือข้าวกยาคูครับ ในส่วนของวิธีการทำใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่าง แต่ต้องใช้ความประณีตพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนในการเลือกใช้วัตถุดิบ จนมาถึงการทำกันเลยทีเดียวครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็มีข้าวนาปี ใบเตย น้ำตาล แป้งมัน โดยเริ่มแรกเราจะนำข้าวที่ปลูกในช่วงนาปีมารีดให้ได้แค่เม็ดข้าว และนำมาตำบนครกพร้อมกับใบเตย เพื่อให้ได้แป้งจากข้าวและกลิ่นจากใบเตย เมื่อตำจนละเอียดก็นำไปกรองด้วยผ้าขาวบางหรือกระชอนกรองละเอียด เพื่อให้ได้น้ำข้าวสีเขียว จากนั้นนำน้ำข้าวแป้งที่ได้ไปผสมกับน้ำตาล แป้งมันเพื่อให้ขนมหนืดตัว ต่อไปเราจะนำส่วนผสมที่ได้ไปเคี่ยวลงในกระทะประมาณ 20-30 นาที จะได้ขนมสีเขียวหอมเนียนใสหนืด ที่เมื่อราดด้วยกะทิเข้มๆ ตัดกับขนมหวานที่มีความมันหวาน บอกเลยว่าอร่อยที่สุดไปเลยครับ หากใครสนใจมาลองทานกันได้ที่บ้านช่างจำลองศรีอำพันธ์ ตำบลนาปันสาม จังหวัดเพชรบุรีครับ
ในฐานะเยาวชนพลเมืองดี โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี เราขอเชิญชวนทุกท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอของเรา มาชมมาชิมขนมหวานเมืองเพชรบุรีของเรากันค่ะ เพราะจังหวัดเพชรบุรีของเรานี้ เป็นดินแดนแห่งขนมหวานที่คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมีคุณภาพ เชิญทุกคนมาท่องแดนขนมหวานเมืองเพชรบุรีกันเยอะๆนะคะ